ศาสตร์แห่งการให้คำปรึกษานะคะ
Active listener
เห็นภาพแบบครั้งเดียวแล้วมันจบล่ะ
มีอะไรพูดกับเราได้ตลอดนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการโซฟา บางเรื่องดูเหมือนไกลแต่จริงๆอยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียวนะคะ วันนี้พบกับเอิญและ
พี่ไข่
อ่า อี พี นี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของศาสตร์แห่งการให้คำปรึกษานะคะ เรามีเรื่องของการพูดยังไงให้เขารัก ทำยังไงให้เขาชอบไปแล้ว เราจะไปเตือนกันยังไง ก็มีแล้วเหมือนกัน
หรือแม้กระทั่งภาษารักเราก็มีแล้ว
อ่าใช่ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องที่แบบ เฮ้ย ถ้าเราต้องเป็นที่ปรึกษาให้ใครสักคนหนึ่ง วางตัวยังไง ทำยังไงดีนะคะ อืม
จริงๆเรื่องนี้เราคุยได้สองมุมนะก็คือมุมที่เราจะให้คำปรึกษากับคนอื่น
อืม อืม
และมุมที่เราจะไปรับคำปรึกษาอย่างไรให้มีประสิทธิภาพที่สุด
อ่า
เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าการปรึกษาที่ดีเนี่ยหรือการให้คำปรึกษาที่ดีเป็นอย่างไรเนอะเราจะได้ปรึกษาได้อย่างถูกต้องซึ่งถามว่าจำเป็นไหมว่าเราต้องเป็นที่ปรึกษาคำตอบก็คือหลายครั้งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าบางทีเพื่อนเราก็ไว้ใจที่จะปรึกษาเราแม้บางครั้งเราจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนั้น
อืม อืม
แต่เราก็มีวิธีที่จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกสบายใจได้แม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้คำปรึกษาดีมากเท่าไหร่นะแต่ถ้าเรามีความเชี่ยวชาญในบางเรื่องที่เขามาขอคำปรึกษาเราเนี่ยและเราเนี่ยให้คำปรึกษาได้อย่างดีไม่พอกับสิ่งที่เรารู้มันก็เป็นเรื่องน่าเสียดายถูกไหม
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันว่าเราเนี่ยจะให้คำปรึกษาที่ดีต่ออีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างไรนะ
อืม ทีนี้แล้วการให้คำปรึกษาที่ดีมันควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะพี่
คือสิ่งแรกเนี่ยที่เราจะต้องรู้คือหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญกับเรื่องที่เราจะให้คำปรึกษาหรือเปล่าอย่างเช่นถ้ามีคนมาขอคำปรึกษาพี่เรื่องการกำกับการแสดง
<chuckles>
นะพี่ก็คงบอกว่าพี่อ่ะไม่เชี่ยวชาญแต่พี่รู้จักเอิญพี่คิดว่าเอิญเนี่ยน่าจะให้คำแนะนำได้ดีกว่าพี่นะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะบอกเขาไม่ได้ทีเด็ดนะอาจจะบอกจากประสบการณ์ในมุมผู้ชมนะคิดว่าอย่างนี้
อืม อืม อื ม อืม อา
อ่าแต่ในมุมการทำงานกระบวนการทั้งหมดอ่ะอาจจะตอบไม่ได้ซึ่งการให้คำปรึกษาเนี่ยอย่างที่บอกนะเราต้องเชี่ยวชาญแต่ถ้าเราไม่เชี่ยวชาญเราบอกในมุมที่เรามุมมองของเราได้
เออๆ อืม
นะในความรู้สึกของเราพี่ขอเล่าให้ฟังก่อนตอนในอดีตเนี่ยจะมีคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญมากกับคนหนึ่งที่น่าฟังมากน่าฟังหมายความว่าคำตอบเขาน่าฟัง
อา
แต่ว่าคำแนะนำดีหรือไม่อีกเรื่องนึง
อาๆ
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่เก่งและเชี่ยวชาญเนี่ยก็จะถูกถามแต่ว่าคนที่มารับคำปรึกษาเนี่ยก็จะไม่ค่อยฟังจะไปฟังคนที่อืมน่าฟัง
ๆ ๆ พูดน่าฟังกว่า
อะไรก็ดีอะไรก็ใช่ทำได้ทุกอย่างนะ
อืม ๆ
อ่าเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าการที่เราจะไปปรึกษาเรื่องใดเนี่ยเขาจะต้องมีเขาต้องเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญมีสองลักษณะก็คือเชี่ยวชาญทฤษฎีเชี่ยวชาญในเรื่องของประสบการณ์ถ้ามีสองอย่างเนี่ยจะถือว่าสุดยอดเลยเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็เคยเรียนศาสตร์แห่งการให้คำปรึกษามาแต่ไม่ได้ไม่ได้ลึกนะอืมก็ก็จะพอรู้ว่าเราควรให้คำปรึกษาอย่างไร
อือ ๆ ๆ ๆ อืม
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูด้วยกันว่าถ้าวันหนึ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าเราเนี่ยจะต้องให้คำปรึกษาคนอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราเชี่ยวชาญเอง หรือเรื่องที่เราไม่เชี่ยวชาญเนี่ยเราควรที่จะปฏิบัติอย่างไรตอบสนองอย่างไรกับการที่เราจะต้องเป็นคนคนนั้น
หนูว่าอย่างแรกกระบวนการแรกในการให้คำปรึกษามันต้องเริ่มต้นที่กอไก่คือ
การฟัง
เออใช่
นะเพราะว่าเมื่อใดก็ตามเนี่ยที่มีคนมาปรึกษาเรา มันจะมีทั้งความสงสัย ความกังวลกระวายใจ
อืม
ความนั่นความนี่เยอะความไปหมด
อืม
สิ่งที่เราต้องทำเป็นสิ่งแรกคือการรับฟัง รับฟังยังไงที่รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะได้ประโยชน์จากเราและเขาจะได้ปรึกษาเราจริงๆ ก็คือการเป็นผู้ฟังที่เรียกว่า active listener คืออะไร
นั่นสิมันคืออะไรอ่ะ
คือเราต้องตั้งใจฟังแล้วหยิบประเด็นนะแล้วก็
อ๋อ
อาจจะต้องแบบจริงเหรออืมมันเกิดขึ้นอย่างนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนี่คือ active ไงไม่ใช่ passive คืออะไรนั่งฟังเฉยๆ
อืม อืม
อืมอืมอืม
อืม
อืมหรือไม่พูดอะไรเลยนี่คือ passive listener
อืม
ฟังอย่างเดียวโดยที่โดยที่แบบ
ไม่ได้ตอบสนองอะไรสักอย่าง
ไม่ได้ตอบสนองแต่ถ้าเกิดว่าเราจริงเหรอเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยคือการฟังที่แบบว่ามีการเอาใจใส่นะสำคัญมากเพราะว่าการที่เราจะตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือว่าเราจะให้คำปรึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ดีเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องมีข้อมูลมากพอที่เราจะตัดสินใจหรือพอที่เราจะทราบปัญหาได้นะ
อืม อืม
แต่ว่าการฟังนี้ต้องสำคัญนะเพราะว่าอะไรมันจะมีการฟังสิ่งหนึ่งในการสมมติว่าเราไม่ได้มีเวลาฟังเขาห้าชั่วโมงสิบชั่วโมงนะจิตแพทย์เนี่ยเวลาเขาฟังเนี่ยเขากับผู้ป่วยเนี่ยฟังได้มากสุดชั่วโมงนึงส่วนมากจะไม่นานเท่านั้นแต่อันนี้แล้วแต่แล้วแต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องฟังสมมติว่านี้เขามีคนไข้ประมาณสามชั่วโมงเขาต้องฟังคนสิบคนอย่างเงี้ยเขามีความจำเป็นที่จะต้องฟังเป็นประเด็นจับได้ว่าอ๋อคนนี้มาปรึกษาปัญหาคือหนึ่ง สอง สาม สี่ปัญหานี้สำคัญที่สุดปัญหานี้รองลงมาอาจจะต้องคิดอยู่ในหัวแล้วแหละอืม
อืมอืม
ซึ่งอันเนี้ยต้องฝึกไม่เป็นไรทุกคนฝึกด้วยนะก็แน่นอนว่าการรับฟังเนี่ยเพื่อจะหาส่วนส่วนส่วนต่างๆที่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเพิ่มมาอันนี้ต้องตัดออกจริงไหม
อ๋ออืมอืมอืมใช่ใช่
เพราะว่าเราเราฟังปัญหาทุกคนน่ะเออแน่นอนว่าบางคนเนี่ยอยากจะให้เรื่องฉันเนี่ยดราม่ามากกว่าสิ่งที่มันเกิด
<chuckles> เออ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 
อยากจะให้ฉันเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเรามีบทบาทในองค์กรในส่วนหรือในอะไรต่างๆเนี่ยการบางครั้งเนี่ยเขามาปรึกษาเราเขาต้องการให้เราเห็นใจนะแต่ถ้าเกิดเราตีความออกว่าอ๋อสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาต้องการคือความเห็นใจก็อันนี้ก็โอเคเราจะได้รู้แล้วว่าเราควรจะต้องบอกเขายังไง
อืม
หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยทะเลาะกันมาปรึกษาเราพูดให้ฉันน่าสงสารไปพูดให้ฝั่งนั้นนะกลายเป็นนางมารอันนี้ก็ต้องจำแนกให้ออก
อืม อืม ใช่ใช่ใช่หรือบางกรณีอันนี้มีความว่าเอ้ยใส่สีตีไข่นิดนิดหน่อยหน่อยบางทีก็ไม่นิดไม่หน่อยแต่ว่าบางเคสคือเขาต้องการที่จะเล่าให้ผู้ฟังเนี่ยเห็นภาพแบบละเอียดมากในเวลาสิบโมงของวันนั้นอ่ะนะฉันก็ร้องไห้ที่หน้าฟุตบาทเลยนะตรงซอยสองมันก็แบบเอ๊ะประเด็นมันอยู่ตรงไหนนะเออก็คงต้องทำอย่างที่พี่พูดก็คือหยิบให้ทันหยิบประเด็นที่สำคัญมาเรื่องอื่นก็ตัดทิ้งไปบ้าง
แล้วทีเนี้ยอาจจะถามแล้วรู้ได้ไงว่าอะไรคือความจริงอะไรที่ไม่ได้เป็นความจริง
อืม
อ่ะรู้ได้ไง
อืมดูภาษากายหรือเปล่า
บางคนเรียนการแสดงมาสมมติ
อืม
ภาษากายดี
อ่าก็จริงก็จริงก็จริงเออเว้ยมันก็หลอกกันได้นะ
เทคนิคส่วนตัวพี่นะ
อ่าอ่าอ่า
สมมติว่าคำตอบคือกอ
อือฮึ
พี่จะใช้คำถามอื่นที่คำตอบมันต้องออกเป็นกอเหมือนกันห้า ห้าหรือมากกว่านั้นคำถาม
อือ ๆ ๆ
วันนี้วันอะไรสีของวันนี้คือวันอะไรอันนี้ยกตัวอย่างอืมวันนี้ทุกคนทำอะไร
อืม
ซึ่งคำตอบมันควรจะเป็นวันอาทิตย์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 คำตอบมันต้องคำตอบเดิมแต่ถ้าเราถามสิบคำถามที่คำตอบมันต้องเป็นวันอาทิตย์มันไม่ใช่วันอาทิตย์เหมือนเดิมละ
อืม โอ้
โอ้อันนี้ก็ต้องก็ต้องคิดว่าเออจริงหรือเปล่า
อา อือ
อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนที่ต้องการรับคำปรึกษาเนี่ยก็คือการให้ข้อมูลอย่างจริงและตรงไปตรงมาเพื่อที่ว่าเวลาปรึกษาในความเชี่ยวชาญของแต่ละคนเนี่ยนะเขาจะได้ให้ข้อมูลแบบว่าถูกต้องแม่นยำนะ
ๆ ๆๆ อืม
กรณีง่ายๆคือสมมุติเราเป็นลูกความไปปรึกษาทนายความเนี่ยถ้าเราไปโกหกทนายปุ๊บทนายก็จะให้คำปรึกษาอย่างไม่ตรงอาจจะทำให้เราเสียเปรียบในคดีด้วยซ้ำ
อืม
หรือแม้ว่าเราไปหาหมอเนี่ยเราไม่ได้เล่าอาการของเราไม่ได้เล่าสิ่งที่แบบว่าเราเจ็บป่วยอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากแต่แน่นอนว่าหมอเขาก็จะมีวิธีถามคล้ายๆกับพี่นั่นแหละที่จะต้องถามว่าโอเคเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงฮะวนกลับมาทำอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายความจริงก็ปรากฏออกมาเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะฝึกได้ว่า
อื อ ๆๆ อืม อือ ๆ
เออวิธีการที่เราจะต้องฟังอย่างแต่ถ้าเกิดเราถ้าเขาโกหกเรามันก็จะมีคำถามว่าทำไมเขาต้องโกหกเราเราก็อาจจะหลีดประเด็นนะหรือว่านำไปสู่ประเด็นที่ว่าทำไมอะไรยังไงเพื่อเราจะได้เห็นวิธีการคือเห็นมุมกว้าง
อืม
เห็นรายละเอียด
อืม
เพื่อเราจะได้วิเคราะห์ได้ซึ่งแต่สำคัญที่สุดก็คือผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยจะต้องพร้อมที่จะให้คำปรึกษาเกิดวันนี้เราไม่สบายสมมติผู้หญิงวันนี้เป็นประจำเดือน
อืม
ต้องมาฉันก็ดราม่าของฉันอยู่แล้ว
อืม
ฉันจะมาฟังเรื่องดราม่าอีกพร้อมไหม
อ๋อ ไม่พร้อม
เออ
<chuckles>
แม้แต่จิตแพทย์เองนะเขายังมีการกำหนดเลยว่าไม่รู้นะในแต่ละประเทศอาจจะเหมือนกันแต่ในหลายๆที่เนี่ยก็วันหนึ่งห้ามทำเกินสามชั่วโมงติดต่อกัน
อืม อ
สามชั่วโมงปุ๊บหยุดต้องหยุดก่อนแล้วก็อาจจะไปเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ื ม อืม ๆ
วันหนึ่งฟังได้ไม่ไม่เกินกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งและจิตแพทย์ในหลายๆประเทศเนี่ยจะมีข้อกำหนดว่าสามเดือนก็ต้องไปพบกับจิตแพทย์ด้วยกัน
จิตแพทย์โอ้
อันนี้ต้องระวังนะทุกคนไม่ใช่ว่าฉันเนี่ยเก่งหรือว่าฉันฉันดีแล้วแบบว่าฉันแบบมั่นใจแล้วฉันก็ฟังเพราะบางปัญหาที่ฟังเยอะๆมันจะแบบดิ่งลงไปในส่วนลึกของหัวใจโดยที่เราไม่รู้ตัวโดยเฉพาะฟังปัญหาแบบเรื่องสะเทือนใจอะไรเงี้ย
อืมๆ อือๆ
สุดท้ายคนที่เราเครียดที่สุดก็คือเราเองอย่างที่บอกนะจิตแพทย์ยังต้องไปหาจิตแพทย์เลยนะหรือว่าเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องต้องเฝ้าระวังให้ดีนะไม่เก็บความเครียดมาไว้เพียงคนเดียวทีนี้พอเราพูดถึงเมื่อกี้เราพูดถึงอะไรความเชี่ยวชาญความพร้อมในการฟังปัญหาเมื่อมีคนมาปรึกษาปัญหาเราแล้วนะสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำแม้ว่าเราจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนั้น
ๆ อืม อืม
หรือบางทีเขาไม่มีอะไรหรอกเขาต้องการคนอยู่ข้างๆนะเราต้องฟังด้วยความเห็นอกเห็นใจเขานะแม้เขาจะเล่าความเท็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
<chuckles>
แต่ถ้าเกิดเขามาปรึกษาเราเนี่ยก็แปลว่าเขาอยากจะเปิดใจกับเรา
อืมต้องการต้องการ
หรือเปล่าเดี๋ยวแต่ต้องจำแนกนะแต่ว่าแต่ใดๆก็ตามเนี่ยความเห็นอกเห็นใจภาษาอังกฤษเรียกว่า empathy นะ
อืม
สิ่งนี้ต้องมีในการให้คำปรึกษาถ้าปรึกษาแล้วแบบพี่เคยเจอเรื่องจริงในชีวิตเลยนะพี่รู้สึกว่าเพื่อนเนี่ยไม่ค่อยสบายแล้วพี่ก็เลยคิดว่าสิ่งที่ดีก็คือพาเขาไปหาจิตแพทย์อ่าพี่ก็เลยไปเป็นอ่ะเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนพอไปหาจิตแพทย์ปุ๊บจิตแพทย์เขาบอกว่าอุ้ยเห็นแล้วก็รู้ว่าบ้าคนดีๆที่ไหนเขามาหาจิตแพทย์กัน โอ้โหนี่เสียเซลล์ไปเลยนะ
อืม
เราเป็นคนทำให้เขามั่นใจ
อืม
เพื่อจะไปหาจิตแพทย์แต่เราก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยหมอมีหลายคนในประเทศไทยหมอมีหลายคนเดี๋ยวเราไปหาหมอคนนี้ดีกว่าซึ่งก็พาเบรกเขาก็ดีขึ้น
อืม อือๆ อืม อือ ๆ
เพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าการที่เราฟังอย่างเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจเนี่ยสำคัญสิ่งนี้มันทำให้เขาเปิดใจในการที่เราจะติดตามผลเขา
อืม
และเพื่อที่เขาจะมาในครั้งต่อไปนะการปรึกษาแน่นอนว่าเราคงปรึกษาแล้วส่วนตัวนะเป็นคนที่ปรึกษาเราจะจะแบบติดตามผล follow up แบบว่าแบบเป็นยังไงบ้างยิ่งเปิดใจมากแต่ว่ามันก็จะนำไปสู่อีกหนึ่งคำถามว่าทำยังไงให้เขาเปิดใจกับเราแล้วยอมปรึกษาเรา
อุ๊ย แต่คำถามที่ผุดขึ้นมาตอนนี้ของหนูอะ มันคือคำถามที่ต่างออกไป คือคำถามที่ว่า ถ้าเราอยากจะเป็นแค่ผู้ให้คำปรึกษาแค่ครั้งเดียวแล้วมันจบล่ะ เออ มันจะทำยังไง อืม
ทำได้เมื่อเราจะมอบให้กับอีกคนหนึ่งที่เขาชำนาญในการให้คำปรึกษาเนี่ยไปมอบให้กับเขาอุ้ยเรื่องนี้ไม่เก่งเลยอะแต่พี่เชื่อว่าคนนี้น่าจะให้คำปรึกษาได้ดีกว่าพี่
อืม
ไปลองลองดูไหมลองไปถามเขาดูไหมอืมแต่ใดๆต้องให้เขาสมัครใจนะเพราะว่าถ้าเขาไม่เปิดใจเขาก็จะเขาเปิดใจกับเราแต่เขาไม่ได้เปิดใจกับอีกคนนึง
อือ ๆ ๆ ๆ อืม อืม
ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราพูดถึงเรื่องการเปิดใจนะ
อืม
ทำไมเขาเปิดใจกับเราเพราะเขาสนิทใจกับเราไง
อืม
อืมเพราะเขาสนิทกับเราเพราะว่าเขารู้ว่าเราเป็นยังไงเพราะฉะนั้นทำยังไงให้เขาสามารถมาเปิดใจคุยกับเราได้
หนูว่ามันคือการแสดงออกถึงการกระทำที่มันเต็มไปด้วยความรักตั้งแต่แรกอะ
ถูกต้องนะเทคนิคของพี่ก็คือพี่เปิดก่อนเลย
อืม อืม เปิดก่อนได้เปรียบนะครับ
ใช่เปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ยมีอะไรจะเล่าให้ฟังวันนี้ฉันทำไม่ดีไม่ดีอย่างนี้มาเรายอมรับในความอ่อนแอของเราแล้วฉันผ่านสิ่งนี้มาได้ยังไง
อือๆ อืม
นะอันนี้เปิดไปก่อนเลยสุดท้ายโอ้คนนี้แบบว่าคุยได้นี่หว่าคนนี้เนี่ยเข้าถึงง่าย
อืม อือๆ
คนที่เข้าถึงง่ายคือคนที่จะเป็นผู้เนี่ยให้คำปรึกษาได้บ่อยแต่ใครโอ้โหเข้าถึงยากจริงๆคนนี้เก่งเหลือเกินแต่จะเข้าถึงยังไงนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเปิดก่อนเลยเราเคยมีความอ่อนแอเหล่านี้เหล่านี้มาเราเราผ่านมาแล้วเราเราไม่กลัวที่จะอวดอ้างความอ่อนแอของเราเนอะ
อืม อืม อืม
เออสิ่งนี้ก็แต่แต่ต้องดูนะเรื่องไหนควรเปิดเรื่องไหนไม่ควรเปิดถ้าเรื่องเรามีเรื่องกับบุคคลที่สอง สาม สี่มาอันนี้ก็อาจจะพูดในมุมเราได้มุมเดียวเราอย่าไปพาดพิงคนอื่น
อือ ๆ ๆ ๆ
และประสบการณ์ของเราเนี่ยมันไม่ใช่ตัวชี้วัดด้วยว่าเราจะต้องทำแบบนี้กับคนแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยมันไม่เท่ากับสองในทุกๆการให้คำปรึกษาหรอกแต่ละคนผ่านอะไรมันไม่เหมือนกัน
อืมๆ ความรู้สึกมันมากกว่า หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เนาะ อืมมันมีมากกว่านั้นเยอะมากเลยอะ
ใช่ ถ้าเราจะเอาความสำเร็จของตัวเอง
อืม
ไปแนะนำเขาก็ได้แต่ได้แค่ส่วนเดียว
อืม ๆ ๆใช่
ใช่ไหม
ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อะพี่อะเวลาที่ให้คำปรึกษาใครเนี่ยพี่ก็จะจับประเด็นประเด็นประเด็นมานะถ้าใครเคยดู อี พี เรื่องของต่างเจนเนี่ยก็จะดู
อืม อืม
ซึ่งเราจะพูดถึงว่าในการตั้งคำถามสำหรับเวลาเราฟังรับฟังแน่นอนว่าเราต้องถามหารายละเอียดเพิ่มใช่ไหม
อือ ๆ ๆ
ซึ่งการตั้งคำถามเนี่ยมันจะนำไปสู่การให้คำตอบได้เหมือนกัน
อา
แล้วมันจะดีด้วยถ้าเขาเป็นคนตอบเองได้เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยที่เราให้คำปรึกษาไปสิ่งนี้มันดีเชื่อไหม
มันก็เป็นแค่มุมมองของผู้พูดอะ คุณไม่ได้มานั่งอยู่ในสถานการณ์เดียวกับฉันนี่นา การตัดสินใจไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ
แย่กว่านั้นคืออะไรแฟนฉันแฟนหนูนอกใจพี่แฟนหนูคบกับผู้หญิงคนอื่นหนูควรทำยังไงหนูก็เลิกสิพอไม่ซื่อสัตย์กับหนูหนูก็เลิกสิเลิกก็ได้อีกสามวันหนูยังรักเขาอยู่
เออๆเจอกันแบบ
กลับไป
นี้บ่อย
move on เป็นวงกลมนะ in and on and off relationship เนี่ยเออ
<laughs>
เออเพราะฉะนั้นแบบถ้าเราบอกเขาเราอันนี้คือดีแน่นอนนะแต่ว่าเขาไม่ฟังเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าจะทำได้ดีกว่าก็คือการที่เราจะตั้งคำถามนำสู่ประเด็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถามที่มันลึกขึ้น
อืม อืม
เช่นง่ายๆเลยไม่สบายปวดท้องปวดท้องมีอาการอย่างไรนะเป็นมาแล้วกี่วันอันนี้พื้นฐานแต่ในเรื่องความรู้สึกอาจจะเขาทำมานานเขาเป็นมานานเท่าไหร่แล้วเราเสียใจมากไหมนี่คือ
อืม
active listener นะการตั้งคำถามเพื่อจะนำไปสู่รายละเอียดที่ลึกขึ้น
อืม
ประกอบกับว่าการนำคำถามเพื่อไปสู่คำตอบที่เขาตอบได้เอง
อาๆ
อ่า
ๆ ๆ ๆ
ใช่
ตอบสิ่งนี้ด้วยตัวของเขาเองได้
อย่างเช่นแบบแนะนำเลยวิธีแบบโรคจิตซาดิสทำแบบนี้เลย
อืม อืม
วิธีแบบคนทั่วไปทำแบบนี้
อืม
นางฟ้าเทวดาทำกันแบบนี้
อืม
นักบุญพระเยซูทำแบบนี้
<chuckles>
เออ
อืม
จะทำแบบไหน
อืม
และยังไม่จบนะซึ่งทำแล้วมันดียังไงทำแล้วมันไม่ดียังไงแล้วไม่ทำล่ะถ้าไม่ทำสิ่งนี้มันดียังไง
อืม
แล้วไม่ทำสิ่งนี้มันแย่ยังไง
อืม ก็จะได้
อ่า
สี่ มุมนะ
สี่มุมบางคนนะชอบไปคิดว่าดีและร้ายทำดีไม่ดีแต่เราลืมว่าเฮ้ยถ้าไม่ทำอะเป็นยังไง
อือ
อืม
ๆ ๆ ๆ ๆ
ซึ่งวิธีนี้สำคัญมากเลยอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้เวลาที่หลายๆคนนะมาปรึกษาเรื่องว่าหนูจะเรียนอะไรต่อดี
อื
นะ
อ ๆ ๆ
วันนี้อยากเป็นวิศวะพรุ่งนี้อยากเป็นนักดนตรี
<chuckles> เออ
แต่ถ้าเกิดเรามาฝึกจำแนกสี่อย่างเนี่ยทำแล้วดียังไงทำแล้วไม่ดียังไงไม่ทำแล้วดียังไงไม่ทำแล้วไม่ดียังไงเนี่ยสี่ช่องไปเลยแต่ละวันเนี่ยเขียนให้บ่อยที่สุดเออวันนี้ฉันอยากอย่างที่บอกวันนี้อยากเป็นวิศวะพรุ่งนี้อยากเป็นนักบิน
อ้อ
วันนี้อยากเป็นศิลปิน
ถ้าทำอะไรอย่างงี้ออกมา ทำทุก ๆ วันบ่อย ๆ มันก็น่าจะชัดขึ้นเรื่อย ๆ เนาะ
สักเดือนสองเดือนอะเอากลับมาดูแล้วอ๋อโอเคภาพรวมเป็นยังไงนะ
อ้อ อืมอือ ๆ ๆ
และส่วนในเรื่องของการให้คำปรึกษาก็เหมือนกันเราอาจจะนำเขาให้เขาตอบเองว่าดียังไงไม่ดียังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาจะรู้จักตัวเองมากขึ้นพอเขารู้จักตัวเองมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะตอบคำถามในใจเขาในข้อสงสัยเขาได้ดีแล้วก็แน่นอนว่าการที่เขาตอบมาจากใจอ่ะโอเคอย่างเช่นเมื่อก่อนแฟนฉันนอกใจไม่ซื่อสัตย์กับฉันฉันจะเลิกดีไหมฉันทนได้อ่ะไปลองทนดูดูที่จะได้สักกี่ทนแล้วก็กลับมาใหม่ได้ไม่เป็นไรเราพร้อมที่จะฟัง
อืม อืม อือๆ ๆ อาๆ
เอออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใช่ไหมอันนี้ก็อืมก็ลองให้เขาบอกเราใช่ไหมมีทางที่ดีกว่านี้ไหมอ่ะคิดคิดดูสิอ่ะหนึ่งสองสามสี่นางฟ้านางมารปีศาจพระเยซูอาจจะเอายังไงเออเพราะฉะนั้นก็อ่ะลองดูแล้วก็ไม่เป็นไรเขาจะมุฟออนเป็นวงกลมแต่อย่างน้อยอ่ะคนที่เหนื่อยไม่ใช่เราละ
ๆ ๆ <chuckles> อา ๆ ๆ ๆๆ
แล้วคนที่เหนื่อยคือเขาแต่เราไม่ได้ปล่อยเขาเหนื่อยนะเพราะเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะยอมเหนื่อยและสิ่งที่สำคัญของการให้คำปรึกษาเนี่ยก็คืออันนี้สำคัญมากเลยนะหลายคนนะเข้าใจผิดนะนี่ก็เคยเป็นก็คือเราต้องไม่เอาปัญหาเขาอะมาเป็นปัญหาของเรา
อืม
คนนี้โศกเศร้าเอิญพี่ฟังเรื่องเข้ามาพี่เศร้าจังพี่แย่วันนี้พี่ขออยู่เฉยๆนะ
อืม อื
กลายเป็นว่าอะไรปัญหาเขาเป็นปัญหาของเราแล้วเป็นปัญหาของเราอีก
อ ๆ ๆ ๆ เป็นปัญหาเรา ใชๆ
เออเพ่ราะฉะนั้นเนี่ยมันกระทบเป็นวงกว้าง
ๆมันยากนะการทำ การทำสิ่งนี้ให้ได้เนี่ย การไม่ทำให้ปัญหาของเขามาเป็นปัญหาของเราเนี่ย มันยากนะหนูว่า
มันยากแต่ว่ามันต้อง
ต้องฝึกอะ
มันต้องฝึกมันต้องตัดเลยโอเคจบไม่งั้นอย่างที่บอกอะเวลาฟังฟังแค่นี้พอฟังแค่นี้แล้วถ้าฝึกจบแค่นั้นน่ะได้ดีแต่ถ้าเรารู้ว่าเราทำไม่ได้อะ
เออ อืม อืม
ก็อาจจะต้องพิจารณาว่าเราอาจจะไม่เหมาะกับการที่จะเป็นผู้ให้คำปรึกษา
อืม
แต่ไม่ได้แปลว่าเราปรึกษาให้คำปรึกษาไม่ได้นะเราอาจจะต้องเลือกให้คำปรึกษาบางกรณีบางกรณีไม่งั้นสุดท้ายเนี่ยคนที่ป่วยก็จะกลายเป็นเราเออคนที่ไปหาจิตแพทย์ก็คือ
เป็นเรา <chuckles> อืม เรา
เราเออคนที่ต้องจ่ายยาค่ายาทุกเดือนก็เป็นเราคนที่ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวความสัมพันธ์ในเพื่อนฝูงพังพินาศก็คือเราเพราะฉะนั้นต้องคิดดูว่าเราหนึ่งอย่างที่บอกข้อแรกเลยว่าเราต้องพร้อมก่อนนะวันนี้นะวันนี้ขอโทษนะวันนี้วันนี้ไม่พร้อมจริงๆนะแต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยนัดหมายเวลากันใหม่ได้ไหม
เรา เรา อืม อืม ๆ อืม
ซึ่งการทำอย่างนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ
อืม
วันหนึ่งมาด้วยอารมณ์เดือดดาลโกรธ
อา ๆ ๆ ๆใช่ๆ
ปล่อยไปสักพักหนึ่งก็ดีที่แบบว่าจะได้มีอารมณ์ที่แบบว่าคงที่ระดับหนึ่งแล้วมาปรึกษาเรา
ใช่ ใช่ เขาก็จะเหมือนกับตกตะกอนกับตัวเองสักพักหนึ่งแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็คือถ้าทำแบบเนี้ย ในความรู้สึกหนูนะ จากที่หนูเคยปรึกษาคนที่ทำแบบเนี้ย เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย ถึงแม้เขาจะไม่ว่างอะ แต่เขาล็อกเวลาเพื่อเราเลยว่ะ เออ เขาล็อกเวลาในอนาคตของเขาเพื่อเรา เขาใส่ใจเรามากนะ จากที่มันห่อเหี่ยวมันจะรู้สึกว่า เออ เรายังมีคนที่พร้อมที่จะรับฟัง หรือแบบอยู่เคียงข้างเรา อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขามอบ quality time ให้กับเราด้วยเออ
อืม
อะไรแบบนี้
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราเราก็มันก็ดีต่อทางเขาทั้งเราแหละแต่บางเรื่องที่มันด่วนก็ต้องกระโดดเข้าไปเลย
อืม อือๆ
เช่นจะพอตตนะ
ๆ ๆ ๆ อา เพราะหนูเจอบ่อยนะคะ
เอออันนี้ก็กระโดดเข้าไปเลยทำให้เขานิ่งลงก่อนไม่ใช่บอกโอเคเครียดมากหนูอยากจะจบชีวีขึ้นมาในวันนี้อีกสามวันเรามาคุยกันนะ
<chuckles> อืม <chuckles> ไม่ได้
ไม่ได้อะไรที่มันฉุกเฉินเดี๋ยวต้องไปก่อนแม้เราไม่เชี่ยวชาญอะไรเนี่ยเราต้องไประงับเหตุที่มันจะเกิดขึ้นเหตุที่มันจะนำไปสู่เหตุที่มันรุนแรงกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้หนูจะไปทำแท้งนะเออเดี๋ยวสามวันมาคุยกันอีกสามวันไหมไปไปคลินิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะฉะนั้นลำดับดีๆว่าอันเนี้ยควรจะทำอันเนี้ยรอได้รอนะเพื่อเพื่อจิตใจเราและจิตใจเขาเนี่ยเราเพื่อให้การให้คำปรึกษาและการรับคำปรึกษาเนี่ยมันจะดีขึ้นซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่คนอีกบางคนเนี่ยอยากเราอยากจะไปคำปรึกษาเหลือเกินแต่เขาไม่อยากเขายังไม่พร้อมตอนนี้ก็ต้องให้เวลาเขาอาจจะใช้วิธีอื่นค่อยๆหยอดไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดเฮ้ยมีอะไรอ่ะพูดกับเราได้ตลอดนะ
เออ <chuckles> ไม่ได้อืม อืม อืม อือๆ
อ่าหยอดไปก่อนเขาจะได้รู้ว่าวันหนึ่งถ้าเขาไม่รู้จะคุยกับใครเขาก็มาคุยกับเรา
ๆ ๆ ๆอืม อาๆๆอืม
ซึ่งวันนี้เขาอาจจะยังไม่เปิดแต่วันหนึ่งถ้าเขาพร้อมเขาก็จะมาคุยกับเราแต่ถ้าการที่คนมารับคำปรึกษากับเราแล้วผลลัพธ์มันแย่
อืม
เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วเราไม่ต้องอย่างที่บอกไม่เก็บปัญหาของเขามาเป็นปัญหาของเรา
อา หรือถึงแม้กระทั่งว่า
เพราะ
เพราะคำให้คำปรึกษาของเราอะ ทำให้ชีวิตเขาแย่ เราก็ต้อง อืม
ต้องจบ
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าสิ่งที่เราให้คำปรึกษาเขาตัดสินใจเอง
อืม
เราบอกไปแล้วว่านี่ดียังไงถ้าเขาคิดว่ามันดีไหมมันไม่ดีใช่ไหมแล้วเลือกเลือกอะไรอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายถ้าเขาไปเลือกสิ่งที่ไม่ดีเราก็โอเคไม่เป็นไรแต่อย่างที่บอกอะถ้าเรารู้สึกไม่โอเคเราก็ต้องไปหาคนที่เราจะไปปรึกษาได้อีกอันนี้ควรจะต้องมีนะถ้าใครที่ชอบให้คำปรึกษาเนี่ยเออก็ก็ต้องหาคนหนึ่งที่คิดว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์มากหรืออะไรเนี่ยที่พร้อมจะฟังเราบางทีเราก็ต้องไปคุยกับเขาด้วยนะเพื่อจะได้แบบเราจะได้ระบายอย่างที่บอกอะปัญหาบางอย่างมันตกไปในก้นบึ้งหัวใจที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อืม อืม อือๆ ๆ
เทมันออกมา
อืม
ดึงมันออกมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยสรุปว่าเราควรจะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเราควรจะรับคำปรึกษาไหมใช่เราควรเป็นทั้งสองแบบนะแต่แน่นอนอย่างที่บอกว่าถ้าเราจะเป็นที่ปรึกษาเราต้องอยู่ในความพร้อมที่จะเป็นนะไม่ใช่ว่าเราแนะนำเก่งเราฟังฟังฟังแล้วก็สุดท้ายเราป่วยนะ
อืม อืม
และเราเองที่มีปัญหาเยอะเหลือเกินเนี่ยเก็บไว้คนเดียวไม่เป็นไรฉันแก้ปัญหาได้สุดท้ายก็เราก็จะป่วย
อืม
นะโอเคอันนี้ก็ฝากไว้ทุกคนคิดนะ
อืม
ก่อนอื่นเนี่ยก็อยากจะบอกน้องๆว่าการที่น้องๆให้คำปรึกษาเก่งนะหรือเพื่อนๆให้คำปรึกษาเก่งเนี่ยนะจะต้องไปเป็นจิตแพทย์จะต้องไปเป็นนักจิตวิทยาไหมคำตอบคือ
ใช
ไม่
่อืม
นะจิตแพทย์เนี่ยเข้าใจนะอันนี้คนมาบอกคนมาถามเยอะ
อือ ๆ ๆ
จิตแพทย์คือรักษาโรคให้หายโรคทางจิตเวชนะครับอันนี้ไม่เหมือนกับนักให้คำปรึกษานะส่วนเรียนจิตวิทยาเนี่ยมันมีจิตวิทยาหลายด้านจิตวิทยาการตลาดจิตวิทยาให้คำปรึกษาจิตวิทยาธุรกิจจิตวิทยามากมายนะแต่เราเป็นที่ปรึกษาได้เพราะเราเป็นเพื่อนกันเรามีความสนิทสนมกลมเกลียวกัน
อืม อืม ๆๆ ใช่ ๆ มีความรักความหวังดีต่อกัน
ใช่ เราเป็นลูกเราปรึกษาพ่อแม่
อืม
เราเป็นนักเรียนเราปรึกษาครูเราเป็นคนรักกันเราปรึกษาคนที่เรารักนะเอออันนี้ก็สำคัญ
อืม ๆ ๆ คือเมื่อย้อนไปในอดีตเนี่ย ก็มีหลายถ้อยคำเลยที่ได้พูดถึงเอาไว้นะคะว่า อย่างสมัยก่อนเนี่ย กษัตริย์คนหนึ่งก็สามารถที่จะทำให้ทั้งประเทศและประชาชนเนี่ยต้องล้มลงได้ เพราะว่าการขาดที่ปรึกษาที่ดี ๆ แต่ว่าการมีที่ปรึกษามากมายก็ถือว่าเป็นที่ที่ปลอดภัย เป็นสิ่งที่ปลอดภัย ซึ่งในขณะเดียวกันแผนงานหลาย ๆ อย่างมันก็ล้มเหลวไปนะคะ ถ้าหากว่าขาดที่ปรึกษา การมีที่ปรึกษาก็เป็นสิ่งที่ดีกว่ามาก ๆ เลย อืม แล้วทุกคนล่ะคะ มีคนที่ขอคำปรึกษาเรื่องอะไรกับเรามากที่สุด ก็อย่าลืมเม้นต์มาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้รายการโซฟาในหัวข้อของการให้คำปรึกษา เอิญและพี่ไข่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย